ทุกคนต้องเชื่อฟังคำสั่งฉัน
บีม
ถ้าฉันสั่งให้พี่ไปยืนกลางถนนที่รถชน พี่ก็ต้องทำ แล้วก็ก้มกราบมาที่เท้าฉันด้วย พี่ไม่ได้เป็นพ่อเป็นแม่หนูนี่ พี่นุ๊กหนูขอบคุณพี่มากเลยนะที่พี่ฝากงานให้หนู ถ้าไม่ได้พี่หนูต้องกลายเป็นเด็กจบใหม่ที่ว่างงานแน่เลย
เฮ้ยไม่หรอกบีมมีความสามารถมากกว่าบอสเขารับก็ถูกต้องแล้ว
ไม่ต้องมาถ่อมตัวเลยพี่นั่นแหละช่วยหนู ถ้างั้น หนูช่วยกวาด
เฮ้ยบีมไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องอะไรล่ะเดี๋ยวหนูช่วยกวาดให้เสร็จก่อนเที่ยง พี่จะได้ไม่เหนื่อยไง
เยเด็กคนนี้นี่ เอามา
มาอะไรแล้วบอกว่าเดี๋ยวช่วย
อ้าว
นี่
อ้าวอ้าวอ้าวสองคนนี้มัวยืนคุยอะไรกันอยู่เสียงดังลั่นเลย
อ้าวว้า
ดีใจด้วยนะบีมได้งานทำสักทีแถมยังได้ทำงานที่เดียวกันด้วย
นี่ว่าไม่ใช่แค่ทำงานที่เดียวกันนะเขาได้เป็นถึงพนักงานออฟฟิศเลยนะ
โหพี่นุกก็พูดไปจะทำตำแหน่งไหนเราก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนั่นแหละ
จ้า
เออเดี๋ยวทำงานเสร็จแล้วพักกลางวันมากินข้าวด้วยกันนะวันนี้ว้าห่อข้าวมาเยอะเลย
ดีเลยจะได้ประหยัดเงินกันด้วย
จ้า
คุณบีม ฉันเห็นถึงศักยภาพของคุณนะ แค่ไม่กี่สัปดาห์ คุณทำกำไรให้บริษัทเราเยอะมากๆ ฉันเลยจะขอเลื่อนตำแหน่งคุณ เป็นผู้จัดการสาขานี้ คุณจะว่ายังไง
อะไรนะคะผู้จัดการสาขาเลยเหรอคะ
ใช่จ้ะ เธอโอเคไหม
โอเคค่ะบอสขอบคุณมากๆนะคะ
ไม่เป็นไร ตั้งใจทำงานแบบนี้ต่อไปล่ะ เออ แล้วถ้ามีอะไรไม่เรียบร้อย เธอจัดการได้เลยนะ เพราะตอนนี้เธอเป็นผู้จัดการเต็มตัวแล้ว
ค่ะบอส
ดีใจกับบีมมันนะวา
ใช่พี่เพิ่งมาทำงานได้เดือนเดียวได้เลื่อนขั้นซะและ ภูมิใจแทนบีมมันจริง
นี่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 พี่อะภูมิใจกว่าอีกน้องที่พี่รู้จักได้เป็นถึงผู้จัดการสาขาพี่อะโทรไปอวดเพื่อนมาเรียบร้อยแล้ว
ๆแหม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  ทำอย่างกับตัวเองได้เลื่อนขั้นเองอย่างนั้นแหละพี่นุ๊ก
แหมขอนิดนึงนะ
อยู่นี่กันนี่เอง
นานๆทีจะได้มีคนรู้จักได้เป็นถึงผู้จัดการ
เอ้ามาพอดีเลย บีมดีใจกับตำแหน่งใหม่ด้วยนะพี่นุ๊กเขาดีใจถึงขั้นโทรไปอวดเพื่อนเลยนะ
อวดเลยเหรอ ใครใช้ให้พี่ไปทำแบบนั้น
บีม
ทำไม พี่อยากมีตัวตนในสังคมมากนักเหรอถึงได้เอาความสำเร็จของคนอื่นไปพูด
บีม ทำไมพูดกับพี่แบบนี้ล่ะ
แล้วมันทำไม พี่ไม่ได้เป็นพ่อเป็นแม่หนูนี่
บีม พูดกันดีๆก็ได้นี่ พี่นุกเขาผิดอะไร
ผิดสิ ผิดมากด้วย เธอมันก็แค่รปภกับคนสวน แล้วตอนนี้ฉันก็เป็นถึงผู้จัดการแล้ว ฉันก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาเกี่ยวข้องกับพวกเธออีก
บีม ทำไมถึงพูดแบบนี้ล่ะ พี่นุกเขาช่วยให้เธอได้งานที่นี่นะ ทำไมถึงไม่นึกถึงบุญคุณกันบ้าง
ทานโทษนะ ที่ฉันได้งานนี้ มันก็เป็นเพราะความสามารถของฉัน แล้วที่ตอนนั้นฉันขอบคุณพี่ มันก็แค่ตามมารยาทเท่านั้น ตอนนี้ฉันเป็นถึงผู้จัดการแล้ว ฉันจะสั่งอะไรพวกพี่ก็ได้ ถ้าฉันสั่งให้พี่ไปยืนกลางถนนที่รถชน พี่ก็ต้องทำเข้าใจไหม
บีม
ขอโทษฉันอยู่นี้เลยนะ ก่อนที่ฉันจะไล่พวกแกออก
บีม ทำไมถึงพูดกับพี่นุกเขาแบบนี้ล่ะ เขาเป็นพี่กันนะ
ว้า พี่ขอโทษแล้วกันนะบีม พี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ไม่มีความจริงใจเลยเนาะ ขอโทษฉันใหม่เดี๋ยวนี้ แล้วก็ก้มกราบมาที่เท้าฉันด้วย
บีม นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ทำไม จะมีกราบเหรอ อยากตกงานหรือไง แค่นี้เงินเดือนแกมันก็น้อยพออยู่แล้ว อะ ยังไง จะยอมตกงาน หรือแค่จะกราบเท้าฉัน
ได้บีม พี่กราบขอโทษบีมก็ได้
ดี ให้มันรู้ซะบ้าง ว่าที่นี่ ทุกคนต้องเชื่อฟังคำสั่งฉัน
หรอคะ ทุกคนเลยเหรอคะ
ก็ใช่น่ะสิ ถามโง่ๆ
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะเปลี่ยนจากคนที่เคยนอบน้อม เป็นคนที่ชอบดูถูกคนอื่นแบบนี้ได้
บอส
นี่คุณได้เลื่อนตำแหน่งเป็นแค่ผู้จัดการ คุณยังขนาดนี้ แล้วถ้าวันหนึ่ง คุณได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงกว่านี้ คุณไม่เหยียบหัวฉันเลยเหรอ
บอสคะ บีมแค่
แค่อะไร แค่ลืมตัว เหมือนวัวลืมตีน ใช่ไหม โอ้อวด โอ้หัง ไม่สมกับเป็นผู้จัดการ
บอสคะ บีมขอโทษค่ะ
ฉันให้เวลาคุณ5 นาที ไปเก็บของ เพราะฉันมีตำแหน่งใหม่ให้คุณ
ตำแหน่งอะไรอีกเหรอคะ
ก็ตำแหน่งบุคคลว่างงานยังไงล่ะ ฉันไล่เธอออก
บอสคะ
โทษฐานที่คุณวางตัวไม่เหมาะสมกับตำแหน่งที่คุณได้รับ
บอสคะ แล้วบีมจะไปหางานที่ไหนทำล่ะคะ
นั่นมันก็เรื่องของคุณ
พี่นุก ว้า ช่วยหนูด้วยนะ
พี่ช่วยเธอแล้วนะบีม แต่เธอทำตัวของเธอเอง
ใช่ ฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้แล้วล่ะ
เฮ้ยเพิ่งไม่ได้เลยสักคน แล้วฉันจะทำไงเนี่ย เพิ่งทำงานได้เดือนเดียวก็โดนไล่ออกซะแล้ว
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะน้ำลายของเธอให้ชีวิตเธอแหลกเหลวอย่าได้เจอสุขใจที่เธอเคยคิดร้ายขอให้
สวยจริงๆ